สวัสดีครับ ท่านผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการ ตำนานพระเครื่องยอดนิยม รายการที่นำเสนอเรื่องราวของพระเครื่อง พระเกจิ และเครื่องรางของขลังยอดนิยมต่างๆไว้มากมาย สำหรับคลิปนี้นั้น ทางรายการขอนำเสนอห้าอันดับพระเครื่องยอดนิยม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีพระเครื่องประเภทใดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ไปติดตามรับชมได้เลยครับอันดับที่หนึ่ง พระขุนแผน พระเครื่องที่ได้รับความนิยมในด้านเครื่องรางความรัก ความมีเสน่ห์ อันดับต้นๆ ต้องยกให้ พระขุนแผน โดยมีลักษณะเด่นคือ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางสมาธิ ที่ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ทรงห้าเหลี่ยม ส่วนที่มาของชื่อพระขุนแผนนั้น เกิดจากการค้นพบในกลุ่วัดดัง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของขุนแผน ตามบทประพันธ์ในวรรณคดีไทย เรื่องขุนช้างขุนแผน ที่เล่าสืบต่อกันมา และได้ถูกนำมาเรียบเรียงใหม่เป็นบทเสภา โดยกวีในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศลาภนภาลัย รัชกาลที่สอง ทั้งยังเชื่อว่าให้พุทธคุณที่โดดเด่น ด้านความรัก มหาเสน่ห์อันดับที่สอง พระปิดตา พระปิดตานั้นได้รับการยอมรับนับถือ พุทธคุณทางด้านเสน่ห์ เมตตามหานิยม เสริมดวงเรื่องความรัก ทั้งยังให้โชคให้ลาภอีกด้วย สาเหตุที่เรียกกันว่า พระปิดตา ก็เนื่องมาจากลักษณะการยกพระหัตถ์ ปิดพระพักตร์ มิใช่ยกพระหัตถ์ ปิดเฉพาะพระเนตรเท่านั้น แต่ปิดรวม ตา หู จมูก ปาก และใบหน้า ซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งของกาย ซึ่งเป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน อันดับที่สาม พระนางพญา พระเครื่องต้นแบบ ศิลปะสมัยอยุธยา ตามประวัติถูกขุดค้นพบ ที่วัดนางพระยา จังหวัดพิษณุโลก พระนางพญา เป็นพระรูปทรงสามเหลี่ยมทุกพิมพ์ นั่งมารวิชัย ไม่ประทับบนอาสนะ หรือฐานรองรับ รูปทรงงดงามแทบทุกพิมพ์ โดยเฉพาะจะเน้นบริเวณอก ที่ตั้งนูนเด่น และลำแขนทอดอ่อนช้อย คล้ายกับผู้หญิง จึงเรียกพระพิมพ์นี้ว่า พระพิมพ์นางพญา อีกประการหนึ่งก็คือ ผู้ที่สร้างก็คือ พระวิสุทธิกษัตรี มเหสีของสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระนางพญา มีอยู่หกพิมพ์คือ พิมพ์เข่าโค้ง พิมพ์เข่าตรง พิมพ์อกนูนใหญ่ พิมพ์ทรงเทวดา พิมพ์สังคติ และพิมพ์อกนูนเล็ก นอกจากนี้แล้ว ยังมีพิมพ์พิเศษ เช่นพิมพ์เข่าบวง หรือพิมพ์ใหญ่พิเศษ พุทธคุณตามความเชื่อคือ เสริมดวงความรัก ความเมตตากรุณา แขวคลาดปลอดภัย ชนะภัยอันตรายจากศัตรู อันดับที่สี่ พระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณ พบที่กลุ่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระโบราณเก่าแก่ เดิมชาวบ้านเรียกกันว่า พระเกศรสุพรรณ เป็นศิลปะอู่ทอง เป็นช่วงรอยต่อระหว่างสุโขทัยกับอยุธยา จึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่พบในพระพุทธรูป เรียก หน้าแก่ หน้ากลาง หน้าหนุ่ม ซึ่งกลายมาเป็นชื่อแม่พิมพ์ของพระผงสุพรรณ พุทธคุณที่โดดเด่น ตามความเชื่อคือ ด้านเสน่ห์ เมตตาบารมี เป็นที่รักของผู้มีอำนาจ ช่วยเสริมบารมีเรื่องการงาน ช่วยให้หน้าเกรงขาม ค้าขายดี เสริมเสน่ห์ต่อผู้บูชา อันดับที่ห้า พระซุ้มกอ พระซุ้มกอ มีพุทธคุณตามความเชื่อคือ เสริมดวง เสริมอำนาจวาสนา เมตตาค้าขาย เรียกทรัพย์ ความรัก จึงเป็นที่นิยมในหมู่คนทำงานค้าขาย ที่ต้องการเรียกลูกค้า เป็นพระเครื่องศิลปะสมัยสุโขทัย ผสมกับศรีลังกา พระซุ้มกอกำแพงเพชร สร้างโดยพระมหาธรรมราชาลิไทย ก่อนที่จะได้ทรงรับสถาปนาเป็นกษัตริย์ องค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์สุโขทัย และปลูกเสกโดยพระฤาษี ดังนั้นอายุการสร้างของพระซุ้มกอกำแพงเพชร จนถึงปัจจุบัน จึงมีประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี ลักษณะแบ่งเป็นมีกนก และไม่มีกนก มีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์ขนมเปี๊ยะ หลากหลายสี ขึ้นอยู่กับการเผา เหนือผ้าเป็นดินกำแพงเพชร มีว่านดอกมะขามปรากฏอยู่ ซุ้มเป็นตัวกอไก่ เป็นที่มาของชื่อพระ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะถูกใจกัน หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ